หก อันดับสกินวาเลนไทน์ที่สวยที่สุดไปดูกันเลยครับ อันดับที่ หก วาเลนไทน์โซเจอร์ สำหรับวาเลนไทน์โซเจอร์ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสกินวาเลนไทน์นะครับ ที่ก็คือว่าสวยอยู่นะครับ สวยในระดับที่โอเคนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบสกินตัวนี้ครับ นั่นก็คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นสกินที่ย้อมสียังไงไม่รู้ครับ คือถ้าเกิดท่านลองเอาตัวโซเจอร์ปกติเวอร์ชันที่มันไม่ได้ใส่สกินมา เอามาเปรียบเทียบกับตัววาเลนไทน์ดูเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะมีความคล้ายคลึงกันมากครับ ไม่ว่าจะเป็นปืน เสื้อ ชุดเกราะ กางเกง อะไรพวกนี้เป็นต้นอ่ะ คือมันคล้ายกันมากเลยอ่ะ คือแทบจะเรียกได้ว่ามันย้อมสีมาเต็มๆเลย โดยเฉพาะปืนอ่ะ อันนี้คือแบบย้อมสีมาเต็มๆเลยอ่ะ เปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีชมพูแทนอ่ะ อันดับที่ห้า Chocolatier Militant สำหรับสกินตัวนี้นะครับ ผมก็จุดเด่นหลักๆของมันเลยก็คือมันเป็นตัวผู้หญิงนะครับผม คือสกินใน TDS ที่เป็นตัวผู้หญิงเนี่ย คือเรียกได้ว่ามีน้อยมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ชุดที่ใส่เนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากสกิน Militant ตัวอื่นครับ ก็คือมันเป็นชุดเชฟนะครับผม อันดับที่สี่ วาเลนไทน์สเกล สำหรับจุดเด่นของสกินตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของเสื้อผ้าครับ คือในช่วงแรกๆอะรายละเอียดของมันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เป็นเอ่อเสื้อผ้าสามมิติครับ แต่ถ้าเกิดเราอัพไปเรื่อยๆจนประมาณเวลสามหรือเวลสี่เนี่ย คือมันจะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็อัพตาเนี่ยก็ถือว่าเท่สุดๆไปเลยนะครับสำหรับสกินตัวนี้ อันดับที่สาม วาเลนไทน์คาวบอย จุดเด่นหลักๆของสกินตัวนี้นะครับ คือในช่วงเวลแรกเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยเท่ครับ แต่ถ้าเกิดเราอัพไปประมาณเวลห้าเนี่ย คือมันจะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ทันทีเลยครับ คือแบบโคตรเท่เลยอะเท่มากๆเลยครับ เป็นแบบอินซีแดงเลย โดยเฉพาะหน้ากากอะอินซีแดงไปเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบครับ นั่นก็คือทำไมมันต้องถอดผ้าปิดปากออกด้วยว่าตอนอัพเป็นเวลห้าแล้วเนี่ยทำไมมันต้องถอดออกไว้ด้วย คือเอาไว้แบบเดิมมันก็เท่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่คู่กับหน้ากากแล้วเนี่ยก็เท่ขึ้นไปอีกครับ ก็ไม่มั่นใจว่าทำไมเขาต้องถอดผ้าปิดปากออกด้วยตอนเวลตัน อันดับที่สอง คิวปิดคุกบอส สำหรับจุดเด่นหลักๆของสกินตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าครับผม คือมันจะดูแตกต่างจากตัวอื่นๆมากเลยนะครับผม คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวคุกบอสมันจะเป็นแบบชุดสูทอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ยกเว้นตัวโซเวียตนะครับ ที่อันนั้นมันเป็น เอ่อ เสื้อขนสัตว์นะครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ Cupid Accelerator หลักๆที่ผมเอาตัวนี้มาอยู่ในอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของปืนที่มันใช้ครับ คือมันจะไม่เหมือนตัวอื่นครับผม คือตัวอื่นมันจะใช้เหมือนเป็นปืนดูดผีนะครับ ยกเว้นตัวพ่อมดนะครับ อันนั้นคือมันจะใช้เหมือนเป็นพลังเวทแทนนะครับผม ส่วนไอ้ที่มันเป็นรูปสีแง่งงอกมาตรง เอ่อ ใกล้ๆลำกล้องปืน อันนั้นคือตอนแรกผมเองก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันสามารถหมุนได้ครับ พอเอาไปใช้จริง คือแบบหมุนได้จริงๆครับผม ไอ้สีแง่งที่มันงอกออกมา มันก็เลยทำให้ผมชอบสกินตัวเนี้ยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของการจัดอันดับ หก อันดับสกินวาเลนไทน์ที่สวยที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า